stm Smart Eyewear แว่นตาที่เป็นได้มากกว่าแว่น มีทั้งลำโพงและไมโครโฟน built-in ให้คุณดูหนังฟังเพลง และคุยโทรศัพท์ด้วยแว่นตัวนี้ได้ เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะครับ เพราะว่าจะมารีวิวแว่นครับ แว่นที่วางอยู่บนโต๊ะนี้นะครับ คือ stm Smart Eyewear นะครับ นี่คือแว่นยุคใหม่ประจำปีพศ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เป็นแว่นที่เป็นได้มากกว่าแว่นครับ เป็นอย่างอื่นให้คุณได้ด้วย เพราะว่าภายในแว่นตัวนี้นะครับ มีการ built-in ลำโพงและไมโครโฟนมาให้ด้วย เชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านทางบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ จึงทำให้คุณสามารถใช้งานแว่นตัวนี้ได้หลากหลายรูปแบบมากๆ และที่สำคัญ stm Smart Eyewear เป็นแว่นที่มีดีไซน์ กรอบและเลนส์สวยงาม มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากๆ stm Smart Eyewear นะครับ เป็นแว่นที่เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้มาก ๆ เลยนะครับ ทุกวันนี้เราอยู่ที่บ้านกันเราก็ work from home กันใช่ไหมครับ คนส่วนใหญ่ใส่แว่นนั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ฟังหูฟังแล้วก็พูดผ่านไมโครโฟน เป็นแบบนี้ทุกวันนะฮะ ซึ่งถ้าหากแว่นที่เราใส่อยู่นี้นะครับ มีทั้งลำโพงและมีทั้งไมโครโฟนอยู่ในตัว ก็จะช่วยให้เราทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ และแว่นของ stm Smart Eyewear ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานทั้ง Indoor และ Outdoor จะอยู่ในบ้านหรือจะอยู่นอกสถานที่ก็เหมาะสม มีหลากหลายดีไซน์ให้เลือกใช้นะครับ เช่น ถ้าคุณอยู่ในบ้านคุณ work from home อยู่ใช่ไหมครับ คุณก็อาจจะเลือกเป็นกรอบแว่นที่คุณชอบ และเลือกเป็นเลนส์ใสแบบนี้นะครับ นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ช่วยตัดแสงสีฟ้า ช่วยลดความเมื่อยล้าบนดวงตาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในขณะเดียวกันคุณจะสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์ หรือว่าวิดีโอคอลนะครับ หรือว่าในช่วงเวลาพักผ่อนจะดูหนังฟังเพลง คุณก็สามารถใช้งานแว่นตัวนี้ได้อย่างสะดวกสบาย จะออกไปข้างนอกแล้วครับ ก็เลือกเป็นกรอบแว่นนะครับ ที่เท่ๆ แล้วก็เป็นเลนส์แบบกรองแสงแบบนี้นี่เห็นไหมครับ เป็นแว่นกรองแสง เป็นแว่นกันแดดในตัวนะครับ กรองแสง ยู วี แล้วคุณก็สามารถทำกิจกรรมอยู่ภายนอกได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยโทรศัพท์ พูดคุยผ่านแว่นตัวนี้ได้เลยนะฮะ หรือจะเดินทำงานอยู่เคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ตามแต่ การมีแว่นตัวนี้ช่วยให้คุณสะดวกมากขึ้นในหลาย ๆ เรื่องเลย พามาดูใกล้ๆนะครับว่าแว่นตัวนี้นะครับเขามีลำโพง built-in กับไมโครโฟน built-in อยู่ตรงไหนนะครับนี่ครับตรงบริเวณขาแว่นนะครับตรงช่วงที่เป็นร่องเกี่ยวกับหูเรานะครับก็จะมีลำโพงอยู่ทั้งสองข้าง ส่วนไมโครโฟนเนี่ยน่าจะอยู่ด้านนอกตรงขาแว่นตรงนี้นะครับ แล้วตัวขาแว่นเนี่ยทั้งสองข้างก็จะมีพอร์ตชาร์จซึ่งจะเป็นพอร์ตชาร์จไฟแบบแม่เหล็กนะครับซึ่งเราจะต้องเสียบชาร์จทั้งสองข้างเพื่อจ่ายไฟให้กับตัวแว่นตัวนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มสำหรับควบคุมการสั่งงานนะครับอยู่สองข้างที่ขาแว่นตรงนี้ด้วยเช่นกัน เวลาใช้งานก็ง่ายๆครับใส่แว่นเข้าไปกดปุ่มเปิดนะฮะทั้งสองข้างเปิดการทำงานขึ้นมาคุณก็จะเหมือนกับมีหูฟัง True Wireless ติดอยู่กับแว่นตัวนี้นี่นะครับเชื่อมต่อผ่านทาง Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับกับสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ของคุณคุณก็จะสามารถรับฟังสิ่งต่างๆผ่านทางแว่นตัวนี้ได้ครับ สมมุติว่าดูหนังฟังเพลงนะครับลองเปิดเพลงขึ้นมาดูครับนี่นะฮะเปิดเพลงขึ้นมาปั๊บนะฮะผมเชื่อมต่อไว้เรียบร้อย คุณก็จะได้ยินเสียงผ่านทางขาแว่นตัวนี้เลยนะฮะลำโพงที่อยู่ตรงขาแว่นตัวนี้เนี่ยเขาจะแตะเข้ากับกระดูกใบหูของเราพอดีนะครับแล้วก็จะได้ยินเสียงผมลองยกตัวอย่างให้ดูว่าคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงประมาณนี้ผมเอามาใกล้ๆไมโครโฟนให้ดู อ่า ได้ยินชัดเจนดีเลยนะครับนะฮะถือว่า ดีมากๆเลย
ดูหนังฟังเพลงสบายเลยไม่ต้องใส่หูฟัง ในขณะที่เราได้ยินเสียงเพลงหรือว่าความบันเทิงที่เราดูอยู่นะครับเรายังคงเปิดรับเสียงภายนอกได้นะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนอื่นได้ตามปกติเลยนะครับอันนี้ดีมากๆนะฮะมีสายเรียกเข้าหรือว่าจะโทรออกนะครับก็กดรับสายเสร็จแล้วคุณใช้แว่นตาตัวนี้พูดคุยโทรศัพท์ได้เลยนะครับเสียงชัดเจนนะครับเสียงไมโครโฟนที่เราพูดไปก็ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะอัดเสียงให้ฟังว่าเสียงพูดผ่านแว่นตัวนี้นะครับจะไปดังที่โทรศัพท์เครื่องอื่นเนี่ยได้ยินเสียงชัดเจนขนาดไหนลองไปชมดูครับ
นี่คือเสียงพูดคุยโทรศัพท์ที่ได้จาก stm Smart Eyewear นะครับจะสังเกตว่าเสียงไมโครโฟนเนี่ยชัดเจนดีมากเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
อยากจะให้คุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยคนที่ทำ work from home อยู่ที่บ้านนะครับถ้าคุณจะต้องคุยโทรศัพท์ประชุมหรือว่าทำวิดีโอคอลทั้งวันเนี่ยโอ้โหคงจะยุ่งยากน่าดูนะครับจะต้องพัวพันอยู่กับหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนแต่ถ้าคุณมีแว่น Smart Eyewear ของ stm ตัวนี้นะครับคุณก็จะทำงานได้อย่างสะดวกมากๆเลย นอกจากดีไซน์ที่สวยแล้วนะครับ ยังใช้วัสดุที่ดีอีกด้วยนะครับ stm Smart Eyewear นะครับ ใช้วัสดุตัวกรอบและขาแว่นนะครับ จากพลาสติกอะซิเตต ส่วนเลนส์เนี่ยทำจากไนลอนนะครับ ซึ่งให้ทั้งความแข็งแรงและความยืดหยุ่นในการใช้งานได้เป็นอย่างดี วัสดุต่างๆที่เขาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างลำโพงทั้งสองข้างเนี่ยก็เป็นของ Samsung นะครับ เชื่อมต่อผ่านทางไร้สายนะครับ ด้วยเทคโนโลยีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ซึ่งให้ความมั่นคงของสัญญาณนะครับ ค่อนข้างเสถียรและกินพลังงานน้อยนะครับ รวมไปถึงไมโครโฟนก็ให้เสียงที่คมชัดนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จไฟ สอง ชั่วโมงนะครับ จะสามารถใช้งานดูหนังฟังเพลงดูความบันเทิงต่างๆ เล่นเกมได้ สี่ ชั่วโมงนะครับ หรือว่าถ้าใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยจะใช้ได้นานถึง หก ชั่วโมงเลย ถ้าหากเปิด standby ไว้เฉยๆ คุณจะสามารถ standby แว่นตัวนี้ได้นานถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอด ถือว่าแบตเตอรี่นะครับที่ใส่มาตรงขาแว่นเนี่ยคือเขาดีไซน์ให้แบตเตอรี่อยู่ในขาแว่นนะครับ น้ำหนักเบาด้วยนะ ไม่รู้สึกเลยว่ามีแบตเตอรี่อยู่นะครับ แล้วก็ใช้งานได้นานด้วยนะครับ ตัวแว่นตัวนี้นะครับกันน้ำในระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ครับเปียกได้ล้างได้โดนน้ำได้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น และถ้าเราคนที่ชอบใช้นะครับ อยากจะเรียกผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Google Assistant Siri นะครับ ก็กดค้างไว้ สอง วิที่ปุ่มสั่งงานนะครับ สามารถเรียกผู้ช่วยขึ้นมาใช้งานได้เลย เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม stm Smart Eyewear นะครับ ผมว่านี่คืออุปกรณ์ที่เป็นไฮบริดสำหรับยุคนี้จริงๆนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบแว่นตาไม่ว่าจะเป็นลักษณะทรงแฟชั่น หรือว่าใส่เพื่อใช้งานก็ตามทีนะครับ กับคนที่ชื่นชอบหูฟัง True Wireless คุณเลือกแว่น stm Smart Eyewear ตัวนี้คุณได้ถึง สอง อย่างในเวลาเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ stm Smart Eyewear ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทครับ หาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายดังต่อไปนี้ สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ที่ stm e-board Store ที่ Shopee นะครับ และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ที เอ็ม อี บอร์ด อยากหล่อเท่แบบผม และพูดคุยโทรศัพท์ฟังเพลงดูหนังได้ด้วย ต้อง stm Smart Eyewear